ครับช่วงเวลานะครับผมเดี๋ยววันที่9ที่10ผมจะทิ้ง เขา ทิ้งช่องไว้สักครู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมต้องไป งานศพนะต้องขออภัยสักนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์อย่างรวดเร็วนะครับต้องขออภัยตรงนี้ก่อนนะไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับผมฮะ มีอะไรก็ส่งมาได้ครับผมผมจะพยายามไล่ตอบให้เร็วที่สุดนะเท่าที่ผมจะไล่ตอบได้นะอาจจะช้านิดนึงนะครับผมในวันที่9ที่10นะขออภัยด้วยนะ พอพูดถึง zipmax นะครับ zipmax เป็น กระดานเทรดนะครับผมแล้วก็ รูปแบบที่คล้ายคลึงกับธนาคารนะครับผมที่เขาต้องการเป็นธนาคารดิจิตอลนะครับผมในประเทศไทยแล้วก็ใน หลายๆประเทศนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมการเริ่มต้นของ zipmax มี ถ้าใครไปรู้ประวัติก็ลองไปศึกษานะครับผมว่ามีคนไทยกับคนต่างชาติร่วมมือกันนะครับผมเพื่อสร้าง zipmax มาอันนี้ผมย่อๆให้ฟังนะ แล้วก็ zipmax มีดีอย่างนึงคือมันมีสามารถมี Ziplock นะครับผมแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นสำหรับ VIP 100 นะผมไม่ค่อยอยากจะ ไปถึง 2 3 นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวรอตัวเหรียญลดลงนิดนึงหรือว่าตอนเหรียญย่อนะค่อยไปนี่นะ แล้วก็แน่นอนสุดครับผมถ้าคุณจะใช้กระเป๋าดิจิตอลนะครับผมก็จำเป็นต้อง ฝากเงินเข้าไปนะครับผมแล้วก็แน่นอนที่สุดก็เป็นไทยบาทก่อนนะแล้วก็ ต้องเชื่อมกับ ธนาคารของคุณนะครับผมโดยการถ่ายหน้า book bank นะแล้วก็ชื่อก็เลขรหัสนะครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากที่ผมเชื่อมไปแล้วนะครับต้องขออภัยด้วย แล้วก็กดฝากเงินไปนะครับผม จากนั้นก็กดสแกน QR code นะสำหรับเรื่องนี้คงไม่มีใครทำไม่ได้นะครับผมในการสแกน QR code นะครับผมก็กดไปที่ กระเป๋าเรานะ กดไปที่โทรศัพท์เราอะโทรศัพท์เรานะ แล้วก็สแกนครับง่ายๆจบครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นครับ ตัวสแกนนั้นสแกนได้ครั้งเดียวนะครับผม อันนี้ทำให้ดูนะเป็นตัวอย่างนะครับผม พอเสร็จปุ๊บกดยืนยันครับปกติครับ การใช้กระดานเทรดหลายอันมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเราจะได้แบบศึกษาความเป็นไปได้นะของการทำการเทรดนะครับผมซึ่งไม่ได้มีอะไรโอ้เร็วนะ พุทพาร์ทเข้ามาแล้วรอเลยนะฮะ ผมจะทำการ Ziplock ให้ดูก่อนนะครับผมวิธีการทำยังไงนะแล้วก็วิธีการซื้อขายโทเค็นนะครับผมซึ่งการซื้อขายโทเค็นไม่ยากเลยนะครับกดแค่ไปปุ๊บ zipmax ปุ๊บ กดซื้อไปหนึ่งผมอาจจะไม่ได้ซื้อ10,000เพราะผมจะซื้ออย่างอื่นด้วย ผมจะฝากไป109นะแล้วก็จะล็อกไว้นะครับกดยืนยันคำสั่งซื้อครับเสร็จแล้ว ใช่ <laughs> ไปที่ Ziplock ครับผมแล้วจากนั้นปุ๊บคุณก็สามารถล็อกได้ 100% เดี๋ยวนะอะไรของมันเนี่ย เราต้องรอนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะล็อก เรามีมายัง รอนิดนึงนะครับผมสำหรับการที่ เหรียญจะเข้ามานะ เดี๋ยวนะอ๋อต้องย้ายกระเป๋าปะ ย้ายไหม อ๋อฮะอันนี้ไม่ต้องอันนี้ละไม่ต้อง ย้ายกระเป๋าเทรดนะครับผมอันนี้ ผมยังอยู่ในกระเป๋าผมนะยืนยันการเทรดนะ ปุ๊บเสร็จปุ๊บนะ ใครดูไม่ทันก็สามารถกลับมาดูได้อีกครั้งนะครับผมแล้วก็กดล็อกครับ กดอ่านเงื่อนไขทั้งหมดนะครับผมเงื่อนไขทั้งหมดก็เขามีรายละเอียดให้บอกนะว่า ตัวล็อกเนี่ยนะมีรายละเอียดระยะเวลานะครับผมสำหรับการล็อกนะอันนี้สรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขปลีกย่อยต่างๆนะตามกฎหมายนะครับผมก็ว่ากันไปกดล็อกเสร็จแล้ว เราก็ล็อกเรียบร้อยคุณเข้าร่วม ZIP Call เรียบร้อยแล้วล็อกzipmax token SMT เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งต่อปี 12.75% นะครับผมว่า ก็ดีกว่าฝากธนาคารพอสมควรนะ สำหรับคนที่อันนี้เป็น VIP 1 นะครับผมพอเป็น VIP 1 ปุ๊บเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่ดู Z ล้านได้ในตัวโทเค็นใหม่ๆที่ออกมาในอนาคตนะครับผมแล้วก็เก็บตัวโทเค็น zipmax ไว้บ้างนะสำหรับการจะซื้อของในอนาคตแล้วก็มี Zip World นะครับผมอันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ ถามว่าผมจะซื้อตัวอะไรเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับผมแต่ ผมดูตัวหนึ่งไว้อยู่ เป็นความชอบส่วนตัวของผมนะ อย่าไปคิดว่า ซื้อตามผมแล้วจะรวยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมย้ำเตือนเสมอนะครับผมว่าทุกครั้งที่คุณลงทุนทุกครั้งที่คุณจะใช้ประสบการณ์ในการลงทุนของคุณออกไป คุณต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเสมอนะครับ เนี่ยผมพยายามพูดอย่างนี้เสมอเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือคุณจะได้ไม่ประมาทในการลงทุนนะเพราะว่าเมื่อคุณประมาทในการลงทุนนะครับผมปัญหาก็จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะซึ่งเมื่อปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะครับสิ่งที่คุณจะรู้สึกมากที่สุดก็คือคุณจะรู้สึกว่า โลกทำร้ายคุณนะทั้งที่ไม่มีใครทำร้ายคุณนะครับผม ขอดูนิดนึง ตัวเหรียญนะผมต้องบอกให้เข้าใจนิดนึงนะครับผมตัวเหรียญนะรันโอย จุดเข้าซื้อตรงกับเดือนก่อน จุดเข้าซื้อ น่าจะลดลงอีกไหม เดี๋ยวรอดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะเข้ามาดู CHZ นะครับผมในการเข้าซื้อนะ คือเหรียญของกระดานเทรดนี้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมเหรียญเท่าที่เห็นนะครับมีอยู่ประมาณนี้แหละเขา เน้นย้ำตัวเองนะครับว่าเป็นกระดานเทรดที่คัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีก <laughs> ซึ่งผมชอบนะเพราะว่าแบบบางทีเนี่ย เราเข้าไปแล้วเราแบบไม่มีความรู้นะครับผมแล้วเราก็ แบบซื้อไปโดยงงๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ ไม่ค่อย ตอนนี้มันแผงขี้หาย เยียนไฟแนนซ์ เทซอสเหลือเท่าไหร่142 Tron ทอนผมอยากจะเข้าตอนมันต่ำกว่านี้นิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูกันก็ได้ สำหรับการซื้อขายนะผมได้ลดค่าธรรมเนียมนะครับผมจากการที่ผม ซิปล็อกไปนะครับผมเป็น VIP 1 นะสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นของผมก็คือส่วนลดค่าธรรมเนียมการซื้อขาย 10% นะครับผมรับโบนัสเพิ่มขึ้นนะจาก 10 up นะครับบัญชีออมทรัพย์นะ 10 up ก็คือตรงส่วนนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวยังไม่สมัครเหรอฉันยังไม่ได้สมัครเลย สมัครก่อน เรทปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับผลตอบแทนที่จ่ายก็ว่ากันไปนะ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะแล้วก็แบบไม่ได้มีความรู้ด้านนี้นะครับผมแต่อยากจะเป็นอยากได้ passive income นะหรือเงินเข้าตลอดเวลานะครับเราก็สามารถเอามาล็อกได้ที่นี่นะซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นสำหรับผมผมก็มองว่าเอ้ยโอเคเรามีตัวให้ล็อกนะแล้วก็ดีกว่าที่เราไม่มีอะไรให้ล็อกเลยนะครับผมคือไม่มีอะไรให้ทำมันก็จะดูรู้สึกว่าเฮ้ยหดหู่จังวะประมาณนั้นนะ ตอนนี้ผมกำลังส่องไอตัว Tron อยู่นะครับผมแล้วก็ Cosmos เท่าไหร่วะ Cosmos ขึ้นเยอะเกินไปละ หลายคนบอกว่าเหรียญไทยพี่ไม่ดูนะครับผมก็บอกไปว่าเหรียญไทยนั้นไซส์ของผมนั้นผมจะบอกว่า อะไรนะโปรดทราบคุณสามารถซื้อและขาย Tron ได้บน zipmax ยังไม่รองรับการฝากและถอนสำหรับ Tron อ๋อ Solana เก็บ Solana ไว้ได้นะครับแต่ 2,000 นี่จะ 0.27 Solana ชีวิตดูหดหู่มากเอาจริงราคามันพุ่งแบบแรงมากนะต้องเข้าใจนิดนึงหรือจะเก็บเหรียญหลักไว้ก็ได้นะครับเหรียญหลักจริงๆแล้ว ค่าธรรมเนียมเยอะพอสมควรนะถ้าเรามองค่าธรรมเนียม 36.63 บาทนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดก็คือ ตอนนี้มันเท่าไหร่วะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะ อันนี้อาจจะเอื่อยๆหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นการอธิบายถึงวิธีการนะในการทำ zipmax นะครับ การล็อก zipmax ยังไงนะครับผมอันนี้อธิบายให้ฟังนะ ยัง1ดอลอยู่เลยดีกว่า1ดอลเท่าไหร่วะ1ดอลเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้กี่บาท ต้องขอดู33 บาทส่วนต่างประมาณ3 บาทนะครับผมที่เขาเก็บใส่กระเป๋าของเขานะก็เขาก็ต้องมีส่วนต่างแล้วเขามีส่วนต่างเขาไม่ทำหรอกนะครับผมเราก็ต้องเข้าใจเขานิดหนึ่งนะ ถ้าเราใครที่อยากจะซื้ออะไรเพิ่มเติมในอนาคตนะครับผมก็ลองดูศึกษาดูได้นะครับผม Polygon ใช่ผมลืมนี่ว่า Polygon เอาเก็บ Polygon ไว้หน่อยดีกว่า Polygon นะครับผม ราคาตลาดตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ Polygon น้องก้อน 1.85 1.85 เท่ากับ 62 บาท 62 บาท zipmax เก็บ 68 บาท ส่วนต่าง 5 บาทนะครับที่จะเสียไปก็โอเค ผมว่าไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ซื้อไปเลย เย่ยาฮู เนี่ยเป็น 2 ส่วนที่ผมเก็บในตัว Ziploc ให้ดูซิปตัวซิปให้ดูนะครับ กระเป๋ามันจะอยู่ในภาพรวมของกระเป๋านะ ซึ่งเรา พอเราเก็บไปปุ๊บนะครับ เราจะเห็นยอดที่ลดลงนะ ก็คือเราโอนไป 10,000 นะครับผมเหลือตัดยอดไปเหลือ 68 บาททันทีนะครับผม ฮะโดยประมาณประมาณนี้ นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผมแล้วก็อยากจะเข้ามาศึกษานะครับในตัวของ Cryptocurrency นะผมอยากจะบอกทุกคนว่า ในการศึกษาคริปโตไม่มีใครเก่งที่สุดนะครับผมใน YouTube ที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครเก่งสักคนนะครับผมในความหมายก็คือ เดี๋ยวตีความหมายของผิดอีกหมายถึงว่า ความเก่งกาจของทุกคน มันมีคนละรูปแบบกัน แล้วก็แน่นอนที่สุดว่าการศึกษาเองนะครับผม เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถเข้าใจคริปโตได้มากขึ้น การที่เข้ามาดูในแต่ละช่องเนี่ยเพื่อเพิ่ม ข่าวสารข้อมูลนะครับ เท่านั้นนะ ผมย้ำว่าเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครที่เข้าใจคริปโตนะครับผมในเมืองไทยที่แบบสุดยอดเก่งกาจขนาดนั้น นับได้อาจจะประมาณแค่ ไม่ถึง100 คนเอางี้ดีกว่านะ เพราะมันเป็นของใหม่นะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง หรืออะไรนะเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมอย่าเรียกผมว่าอาจารย์นะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมยังเทียบคนที่ระดับชั้นฝีมือสูงๆในประเทศไม่ได้นะครับผมแต่ผมก็เทรดในตัวคริปโตมาสักระยะใหญ่ๆแล้ว ผมก็พอมีประสบการณ์และมีความสามารถพอที่จะบอกแล้วเตือนได้ เพราะผมเคยเจอเหตุการณ์มาก่อนนะครับผมเอาประสบการณ์ที่ผมเจอมาเล่าให้ฟังนะไม่ใช่ผมเอา อะไรที่แบบว่า เต้าข่าวขึ้นมาแล้วมาเล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันไม่โอเคนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมในคริปโตก็ลองศึกษาเอาเองด้วยนะครับผมแล้วก็ฟังข่าวสารในเรื่องคริปโตที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับผมย้ำเตือนเสมอนะครับผมไม่มีใครเก่งนะครับในคริปโตเลยนะ ถ้าคุณไม่ได้ศึกษาเอาคุณจะไม่รู้นะครับผมว่าคริปโตนั้นยังมีอะไรเยอะนะครับผมที่คุณสามารถศึกษาได้นะตัวผมก็ไม่ได้เก่งนะผมบอกไว้นะอย่างชัดเจนในทุกๆคลิปนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมกับ Ziploc นะครับผมรายละเอียดผมคิดว่าทุกคนน่าจะ ได้เห็นวิธีการทำแล้วนะครับผมแล้วก็วิธีการทั้งหมดน่าจะไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อ๋อสำหรับ Sat Wallet นะครับผมเราต้องดูด้วยนะว่ามันมีตัวไหนที่สามารถที่จะเอามาใช้ตัว Zip Up ได้นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่า มีผลตอบแทนรายวันของ Zip นะครับเราต้องสมัครด้วยนะแล้วเพื่อรับโบนัสนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม